รถแรงเพื่อนรถแรงเพื่อน เอาเบิ่งไงเอาเบิ่ง แน่นอนครับแน่นอนแน่นอน เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมแรงครับแรงแรงครับนี่ JO7E ครับนี่
คุณครับไปขวดยังอยู่หุ่นบุ สะ ข้องใส่ไก่ นี่บอกเขาเป็นข้องใส่ไก่ครับ <laughs> ผมก็โอ้โหเดา กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะครับ ซิมบอกเอา โอ้ยเมื่อยบนมือครับมึงเอาอยู่บนมือ เสามีแห้งกับอะไรนี่ครับรถใหญ่รถ200พอจะตักได้3ตักกับไปแล้วไปเทปุ๊บมาไหม3ตักไปครับไป พื้นที่ เท่าไหร่บุล่ะผมกับว่าท่านไหนวัดเบิ่ง นั่นข้างล่างน่าจะเป็นไฮ่นาครับนะเนาะ โคกน้องนา น้องใส่น้องอยู่ใส่ น้องมองคุดซอยเห็นบ่ นี่ถนน รอบคันนาครับ ถนนทั้งสองฝั่งจะปลูกต้นใหม่มั้ง อย่าพาไปเบิ่งไกลๆครับ เบิ่งเก็บรายละเอียดเป็นยังไงนี่แหละครับ นี่ครับ โอ้โห แน่นอนบ่ครับ งานแบบนี้มันต้องใส่ทักษะขั้นสูงเลย ครับรถไฟก็ขับได้ครับขับแมคโคร ผมก็ขับได้แต่ว่าทำงานไม่ได้ ต้องใส่ทักษะขั้นสูงครับ skill ต้องมี skill เฮ้ย เขาบอกภาษาอังกฤษว่า นี่หน้า น้องมีน้องครับ ถนนก็สิปลูกต้นไม้คือเนาะ นี่หน้า โคกน้องหนาย่างไปใส่เนาะ คนไปแล้วคน ไปจอดไปใส่ไม่คู่ นี่ครับไปหน้า ลมบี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  เดี๋ยวผมสิแปะรูป พื้นที่ให้เบิ่งครับ ว่ามันหลายปานใด อิหยังล่ะ ไปปีกปีกปีกเปิกเปิกอิหยังล่ะบ่ เพิ่นเอิ้นผมล่ะพุ่น รถลามก รถจก นี่ครับ เบิ่งกันคร่าวๆครับ รายละเอียดผมบ่ฮู้ครับ บ่ได้เบิ่งแบบนำเพิ่น มันมีแบบอยู่เด้ครับ มันมีแบบอยู่ว่าพื้นที่ส่ำนี้ สิเฮ็ดหยังหม่องใด หม่องใด หม่องใด แบบบริหารจัดการพื้นที่ครับ สิขุดสาหม่องใด สิเฮ็ดไฮ่นาหม่องใด สิเฮ็ดคลองหม่องใดครับ มีแบบนำเพิ่นอยู่ ผมบ่ได้เบิ่งนำเพิ่น เดี๋ยวมื้ออื่นถ้ามีโอกาสแล้วผมจะขอเบิ่งแบบนำเพิ่นครับ ยังไม่ล่ะ แต่งเฮ็ดหยังวะ แต่งทางเฮ็ดหยังวะ เขาเจ้าอันนี้บ่รถผมเนาะ ขานเอาเมือ มันมีรถกระบะ โชเฟอร์แมคโครเมืออยู่ครับ กลับบ้าน บ้านอยู่แถวๆเดียวกันนั่นล่ะ ประมาณ 30 ถึง 35 กิโลแล้วครับ จากนี้ไปหาบ้านผม อำเภอวารินชำราบ แผลอักเสบบ่นี่พี่น้อง ผมเหยียบกระจกมื้อนั้นไปเอาฮาวรถนี่แหละ ไปเอาราวท่อนสวมด้านบนนะครับ แรงงานเหมานำเพิ่น เพิ่นว่าให้ใส่ราวไปนำ บัดนี้เศษกระจก มันเป็น เอามาดนแล้วล่ะ มันเหี่ยออกจากเปิดวงกบหน้าต่าง ช่องหน้าต่างครับ มันเอาไปสั้นไว้หั่นตะกี้ มันเหี่ยว มันก็เลยเอาถิ่มไว้หั่น เอาไปว่ามันแตก เจ้าของมันไปเหยียบ มันหญ้ามันหก มันบ่เห็น เป็นแผลเลย เหยียบตอนแรกตกใจเบิดครับ ว่ามันเลิก มันหังบ่เลิกดอก แต่ว่ามันหังเสียวเนาะ เงินเขาเจ้า พวกเขาเจ้าสักลาย ให้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำครับ อันกดกระดิ่งบ่ดังก็กดระฆังเด้อ <laughs> มันจะขาดครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ บอยดินด่วนครับ อัครพล สว่างทรัพย์รุ่งเรืองครับ